แล้วเมื่อวินาทีตะกี้ตอนเพลงดังแล้วบอกว่าให้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาตอนนั้นคิดอะไรอยู่ครับ <laughs> หัวเราะแล้วบอกว่าพอดีไม่คิด <laughs> แต่น่ารักมากขอบคุณที่ขึ้นมาร่วมกิจกรรมนะครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนุ่นค่ะ
นุ่นนะครับชื่ออะไรนะครับ
พีเจนค่ะ
อะไรนะครับโอ้คนเดี๋ยวนี้ชื่อน่ารักเนาะ คนนี้ชื่อนุ่นคนนี้ชื่อพีเจน ไม่ได้นะ คนเดี๋ยวนี้ต้องชื่อสองพยางค์ถ้าชื่อพยางค์เดียวมันดูเชยเกินไปนี่ไม่ได้ชื่อไอซ์แล้วนะทุกวันนี้เพื่อนเรียกน้ำแข็ง <laughs> ต้องชื่อสองพยางค์อันนี้พีเจนนะอันนี้อะไรดี ปุยฝ้ายนั่น แล้วนุ่นมาจากไหน เปลี่ยนเป็นน้ำนุ่นดิ น้ำนุ่นนะนี่น้ำนุ่นนี่น้ำเน่านะ <laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับผมมือให้นุ่นด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพีเจนนะครับ ได้เลย น่ารักมากค่าเซลฟี่45 บาทนะ อะไรนะมือสั่นเลยมือสั่นนี่ตื่นเต้นหรือเป็นพาร์กินสัน <laughs> ตื่นเต้นอยู่แล้วเอามาที่รักมานะขอเบรกครึ่งชั่วโมงนะถ่ายรูปแป๊บ เอามาเอาให้พี่ไอ้เป็นคนถือด้วยเหรอ โอ้โห จับมือถือไม่ค่อยได้เลยใจอยากขโมยตลอดเลยนะ โอ้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับเอาใหม่ไหม เอาใหม่ไหม บางคนขอถ่ายรูปกับศิลปินดารานะสมมติมาถ่ายหนูดูไม่ดีเลยเอาใหม่หนูดูไม่ดีเลยเอาใหม่เชื่อไหมถ่ายจน action ที่เราขี้เหร่สุดอะแล้วน้องบอกว่าอุ้ยโอเคบอกแล้วกูละ ตลอดเลยเอามา1 2 3โอเคขอบคุณมากครับพี่เจนครับ น้องนุ่นนะครับเดี๋ยวนะแล้วคนนี้แฟนเหรอ แล้วแกมาเดินรนรอบเวที เอามา1 2สังเกตเวลาคนถ่ายรูปนับ1 2ซ้ำไม่ได้ซ้ำกดไม่ลง เอาไงเป็นนะเป็นเหมือนกันใช่ไหมถ้า1 2ซ้ำกดไม่ได้ต้อง1 2กดแล้วค่อยซ้ำ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมทั้งสองคนด้วยนะครับถ้าไม่มีสองคนนี้ก็ไม่มีใครเล่นกับเราแล้วเราพูดจริง คนที่นี่เขาดูคอนเสิร์ตแบบ สบายใจ